เรามาลองทาน บั้นหมี่ฮอยอันนะครับ เป็นบั้นหมี่ข้างทางนะครับ อันนี้ชิ้นละ 25,000 ดองนะครับ มาลองชิมว่าอร่อยหรือเปล่า บทสรุปก็คือว่าไม่อร่อยนะครับ แป้งแข็งแห้งแข็ง แล้วก็เหมือนวัตถุดิบพวกเนื้อเนี่ยดูรู้สึกมีกลิ่นหืนๆเกรดต่ำนะครับ สู้ของบั้นหมี่ AA Happy Bread ไม่ได้นะครับ ของเจ้านั้นแพงกว่าแต่ก็อร่อยกว่าจริงๆนะครับ แป้งไม่แห้งแข็งนะครับ แป้งกรอบนุ่มครับ บั้นหมี่เนี่ยคนเวียดนามก็กินกันเป็นอาหารเลยนะครับ มื้อหนึ่งก็กินบั้นหมี่กันแท่งหนึ่งนะครับ อิ่มท้องครับ ใส่เครื่องเสร็จก็เอาไปปิ้งสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ เสิร์ฟให้เรา
อุ่นด้วยกัน เออ
ได้มาแล้วนะครับ
อืม
จากนั้นก็พาเด็กๆไปดับร้อนที่ Boulevard Gelato and Coffee นะครับ ไปทานบิงซูกัน แล้วก็ไอศครีม เดินขึ้นไปสำรวจบนชั้น2ครับ เราไปเช้าก็ยังไม่มีลูกค้าเลยนะครับ มีแต่กลุ่มเรากลุ่มแรกนะครับ บรรยากาศร้านก็น่านั่งเลยนะครับ มาแล้วนะครับ ไอศครีม เจลาโต้ แล้วก็บิงซู หอมอร่อยหวานๆ บิงซูมะม่วงโปะด้วยไอศครีมทุเรียนนะครับ จากนั้น ก็เรียก Grab เพื่อไปยังบาน่าฮิลล์นะครับ ไปถึงก็ ทำเรื่องเช็คอินที่ reception ชั้นล่างนะครับ แล้วก็เขาก็จะ มีพนักงานลากกระเป๋าเราช่วยขึ้นไปยัง cable car station นะครับ
โอ้ด้านหน้ามีวิวน้ำตกสวยๆเด็กๆท็อกเทียน Waterfall
แล้วก็นั่ง cable car ขึ้นไปยัง บาน่าฮิลล์นะครับ cable car ที่นี่เนี่ยได้ชื่อว่ายาวที่สุดในโลกนะครับ ด้วยระยะทาง 5,800 เมตร ถ้าเรานอนค้างคืนข้างบนเนี่ยก็จะใช้ cable car เส้นนี้นะครับ ซึ่งระหว่างทางก็จะเห็นน้ำตกนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นไปเที่ยวบาน่าฮิลล์เช้าเย็นลงเนี่ยไม่ได้นอนค้างคืนข้างบน
น้ำตกสวยจังเลยอ่ะ
ก็จะใช้เส้นทาง cable car อีกเส้นหนึ่งนะครับ
มีทางเดินด้วยตรงนี้มันสะพานอยู่ตรงนี้ด้วย
ที่นี่มี cable car ทั้งหมด 5 เส้นทางนะครับ
เรามาตอนน้ำเยอะไง โชคดี
น้ำตกสวยงามอลังการมากๆเลย ยิ่งมองจากมุมสูง สุดยอดนะครับ บอกคำเดียวสุดยอดจริงๆ โชคดีมากมาช่วงน้ำหลากด้วยนะครับน้ำเยอะนะครับ
Waterfall ไม่ใช่ waterfall
ถ้ามาน้ำน้อยน้ำตกก็จะไม่สวยอย่างนี้นะครับ บานาฮิลเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ฝรั่งเศสเขาสร้างตอนที่เขาปกครองเวียดนามนะครับ หลังจากที่เขากลับไปคืนเอกราชให้เวียดนาม เวียดนามก็ได้ผลประโยชน์
ลมแรงมากเลยเนาะเด็ก
แล้วก็มาปรับปรุงสถานที่นี้ให้เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ ยอดฮิตก็เลย บานาฮิลอยู่บนเขาที่สูงพอสมควรนะครับ เราอยู่ด้านล่างเนี่ยพอขึ้นไปข้างบนเนี่ยเหมือนคนละโลกเลยนะครับ
ๆนิดนึงค่ะ
ข้างล่างนี่ร้อนมาก ข้างบนนี้มี3ฤดูนะครับ มีฝนตกหนาวหมอกลงแล้วก็แดดออกนะครับ ขึ้นไปก็ต้องรีบหาเสื้อหนาวใส่กันก่อนเลยนะครับ อากาศเย็นแล้วก็ลมพัดแรงด้วย ยิ่งทำให้ยิ่งหนาวนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณจัตุรัสลูกโลกซันเวิลด์นะครับ แล้วก็เดินไปทางขวาก็จะเจอจุดเช็คอิน reception ชั้นบนนะครับ เดินมาทางซ้ายนิดนึงก็จะเป็นโบสถ์นะครับ วิหารจำลอง เขาให้เช็คอินตอนบ่าย 2นะครับ เราขึ้นไปก่อนบ่าย 2เราก็ยังเช็คอินไม่ได้ เราก็ฝากกระเป๋าไว้นะครับ แล้วก็มาเดินเที่ยวกันก่อน อันนี้ภายในวิหารโบสถ์จำลองสวยงามมากๆเลย อยู่เวียดนามเที่ยวเวียดนามเหมือนเที่ยวยุโรปเลยนะครับ ยุโรปแห่งเอเชีย ฉายาของบานาฮิลในเวียดนามนะครับ ที่นี่จะมาเองหรือมากับทัวร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามาเองก็ได้นะครับ ง่ายๆสะดวกมากเลย ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายอะไร มาเองก็จะประหยัดกว่ามากับทัวร์นะครับ ตรงนี้สตาร์บัคนะครับ เราก็เดินสำรวจให้ทั่ว ยิ่งถ้าขึ้นไปตอนฟ้าเปิดเนี่ยต้องรีบสำรวจเก็บรูปเก็บภาพถ่ายรอบๆ แล้วก็เล่นเครื่องเล่นภายนอกให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่าบางวันเนี่ยฝนตกหมอกลงทั้งวันก็จะไม่ได้ภาพสวยๆ ไม่ได้เล่นเครื่องเล่นนะครับ อันนี้ roller coaster นะครับ Alpine coaster ของที่นี่ มีอยู่2จุด เนี่ยเรารอคิวประมาณชั่วโมงกว่าๆกว่าจะได้เล่นนะครับ เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปตอนเล่นนะครับ เอา GoPro ไปเขาก็ไม่ให้บันทึกภาพนะครับ เสียดายมากเลย ที่นี่มี Alpine Coaster 2จุดนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่2 ซึ่งยาวกว่าจุดแรก จุดแรกปิดให้บริการนะครับ อันนี้บริเวณจุดจัตุรัสเบียร์พลาซ่านะครับ อาคารแบบยุโรปสุดๆไปเลยนะครับ สวยมาก